สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนสมาชิกแล้วก็พี่น้องเกษตรกรทั่วไทยทั่วโลกนะครับเดี๋ยววันนี้พี่น้องครับจะพาพี่น้องมาดูไผ่กิมซุงหรือเรียกอีกชื่อนึงว่าไผ่ตรงลรืมแล้งนะครับซึ่งเป็นไผ่ที่มีหน่อใหญ่มากวันนี้จะแนะแนวทางให้เพื่อนเพื่อนเกษตรกรถึงวิธีการทําไผ่นะครับอย่างไผ่ไผ่ชุดเนี้ยที่เห็นอยู่เนี่ยห้าสิบกอนะครับเราใช้เวลาปลูกมานี้อายุ1ปีแล้ววันนี้จะพามาทํา วิธีการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการตอนกิ่งนะครับเพราะว่าเรายังติดค้างสมาชิกของเราอยู่อีก50ต้นนะครับแล้วก็แล้วก็ที่สั่งจองเข้ามาทีหลังอีกทําไม่ทันนอไผ่เนี่ยอย่างที่เห็นนะครับหน่อยใหญ่นะครับถ้าเราขายหนอนะครับเพื่อนๆสมาชิกเราจะได้กิโลหนึ่งเนี่ยไม่เกิน30บาท30บาทนี่คือราคาดีแล้วคือไผ่นอกฤดูนะครับแต่ถ้าไผ่ในฤดูเนี่ยกิโลหนึ่งแค่10บาท20บบาทนะฮะแต่ นะครับแต่มีอีกวิธีหนึ่งที่พี่น้องจะสามารถหาเงินกับเขาได้เนะี่ยคือวิธีการขายกิ่งพันธุ์ซึ่งเป็นวิธีที่ผมเคยแนะแนวมาสําหรับพี่น้องอในเรื่องการทําอ้อยนะะการทามนม่วรี่การทํากล้วยหรือว่าการทลพืชผลต่ลลลลดดางๆที่เราปลูกรแล้วเนี่ยคือเราต้องให้เขาเนี่ยสร้างรายได้ให้เราเพื่อที่จะจุนเจือครอบครัวข,ของเราให้ได้นะครับนี่ก็คือหนึ่งในวิธีการนั้นนะครับไผ่ ราปลูกขึ้นมาตอนเนี้ณนะตอนนี้แทนที่เราจะขายหน่อยอย่างเดียวกินละยี่สิบสามสิบบาทเราก็ทํากิ่งพันขายด้วยนะครับซึ่งวิธีการทํากิ่งพันธุ์นี้ก็ไม่ยากเลยครับไผ่ตอนง่ายนะครับใช้เวลาแค่สองอาทิตย์ก็ได้แล้วนะครับซึ่งวิธีการเลือกกิ่งเนี่ยกิ่งไผ่นะครับคือก็ไม่ยากอีกนั้นแหละนะครับที่เนี่ยไม่มีอะไรยากครับพี่น้องไม่มีอะไรยาก บางคนก็จะบอกว่าเอาไผ่อายุ3เดือนขึ้นเอาไผ่สองเดือนสามเดือนสเดือนแล้วเราจะดูยังไงล่ะเราจะไปรู้ยังไงพี่น้องว่าไผ่นี้มันกิ่งมันแตกแตกขนงมามันกี่เดือนแล้วใครจะไปนั่งจดไปนั่งจำไหมล่ะมันแตกขึ้นมาวันที่เท่าไหร่มันอายุ2เดือนสามเดือนเท่าไหร่อย่ากันนั้นเลยพี่น้องเราใช้สายตานี่แหละดูเอาเดี๋ยวผมจะพามาดูครับกินนะครับพี่น้องน,น,องนี่ยังอ่อนอยู่นะครับนี่พี่ยังเขียวปออยู่เลยนะครับยังเขียวปอกาบตัวนี้ก็ยังไม่ร่วงเลยนะครับถ้าอยากให้ดีนละกาบเนี่ย กาตรงนี้น่ะล่วงล่วงล่วงหนึ่งสองสามข้อนี่ให้กาเพราะล่วงหมดในกราลังพอดีเลยนะครับเนี่ยกิ่งนี้ก็หนึ่งข้อสองข้อสามข้อนี่ก็แห้งแล้วนี่ได้แล้วนะครับเนี่ยเนี่กิ่งนี้ได้แล้วนะวิธีสังเกตนะครับคืออย่าให้อ่อนเกินแล้วก็อย่าให้แก่เกินวิธีวิธีสังเกตอีกวิธีหนึ่งคือคือตรงนี้นะครับพเพื่อนเพื่อนครับดูจากรากอากาศนะครับนี่นี่รากอากาศเขาเนี่ย กำลังจะแตกออกมานิดนิดเนี่ยครับกำลังดีในร่างอากาศนะครับันนี้คือไผ่ไผ่กำลังดีคือไม่ต้องไปสนใจอายุนะฮะไม่ต้องไปสนใจอายุว่าจะอายุกี่เดือนกี่เดือนดูที่ร่างอากาศเนี่ยแล้วดูที่กิ่งอ่าสีเข้มเขมนิดนึงนะฮะก็ใช้ได้แล้วมีร่างอากาศนิดนึงนะครับนี่ถือว่าใช้ได้แล้วกิ่งนี้กับกิ่งนี้ใช้ได้แล้วนะครับเวลาเราตอนเราจะเอากิ่งนี้ออกนะครับแล้วก็กิ่งนี้เราจะเอาออกนะครับส่วนกิ่งนี้นะครับเห็นไหมครับนี่ร่างอากาศยังไม่มีเลยยังอ่อนอยู่ ไม่มีแม er cool ้กระทั sun, ่ง like ต so ุ่มนะครับปกติมันจะเป็นตุ่มๆๆมันอ้อยนะครับเนี่ยตุ่มข้างเนี่ยจะเป็นอ่าสำหรับเขาจะออกรากนี่ยังไม่มีร่างอากาศเลยนะครับเดี๋ยวจะให้ดูกิ่งแก่ๆนะทีนี้ครับพี่น้องดูสีนะครับเห็นไหมครับกิ่งนี้เนี่ยกิ่งเนี้ยจะเหลืองหมดแล้วเไงฮะกิ่งนี้คือกิ่งแก่ครับซึ่งไม่เหมาะแก่การขยายพันธุ์เขาจะแก่เกินไปนะครับเหลืองหมดแล้วแล้วมาดูที่ร่างอากาศครับที่นี่ร่างอากาศเนี่ยจนแห้งหมดแล้วครับนี่ นะครับจนแห้งจะขาดหมดแล้วออกสีน้ำตาลเข้มแล้วนี่คือเกิ่งแก่เกินไปถ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องตอนนะครับพี่น้องตอนก็ออกรากยากหรือไม่ก็ออกไม่ออกรากเลยนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวขอเอากิ่งนี้เป็นตัวอย่างนะครับสมมุติว่ากิ่งนี้เนี่ยเป็นกิ่งที่กึ่งอ่อนกึ่งแก่หมายถึงว่า มีรากาอากาศนี้ออกมาแผ่ๆนิดๆนะครับแล้วก็สีเนี่ยไม่ใช่สีเข้มเหลืองเข้ม่างนี้เป็นสีสีเขียวออกกลางๆนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับพี่น้องเนี่ยครับมันจะเห็นเป็นตาอยู่เป็นตาเป็นตาไผ่เป็นตาเป็นตาอตาเหล่านี้จะเจริญจะเจริญไปเป็นหน่อในในอนาคตข้างหน้านะครับแล้วเวลาเราทําเนี่ยเราเราพยายามอย่าให้โดนตาตรงนี้นะครับทีนี้วิธีการตอนกิ่งเนี่ย เราจะเลื่อยข้างบนก็ได้นะครับเลื่อยเพื่อตัดน้ําเลี้ยงนะครับเลื่อยสักประมาณสักหนึ่งในหนึ่งในสี่หรือครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับหรือจะเลื่อยข้างล่างก็ได้เลื่อยเข้าไปหนึ่งในสี่หรือจะไม่เลื่อยก็ได้เนี่ยไผ่นะครับทำด้ำไหลวิธีแล้วแต่เราจะเลือกทําแต่ที่เลื่อยเนี่ยผมเลือกที่จะเลื่อยข้างบนเพราะว่าเวลาหุ้มแล้วเวลาลากเวลารากเขาออกแล้วเนี่ยเวลาเราจะเก็บเนี่ยเราก็ดึงกิ่งฉีกออกไปเลยมันจะฉีกง่ายนะครับ ผมจะเลือกใช้วิธีเลื่อยข้างบนนะครับอุปกรณ์ก็มีแค่เลื่อยนะครับอันนี้คือเป็นการสาธิตนะครับเป็นสาธิตว่าสมมติว่า,วากิ่งนี้เนะี่ยกิ่งนี้เนะี่ยเป็นกิ่งกึ่งอ่อนกึ่งแก่นะครับจะสาธิตให้พี่น้องดูนะครับนะครับเลื่อยแค่นี้ประมาณ เกือบถึงครึ่งหรือว่าครึ่งหนึ่งก็ได้นะครับเนี่ยอย่าให้โดนตานะครับพี่น้องพี่น้องครับเ,เกิดอิเต์ในระหว่างการถ่ายทํานะครับขากล้องมันล้มก็เลยทําให้ความเสียหายกับไมโครโฟนไม่สามารถมีเสียงได้ก็เลยใช้การบรรยายแทนนะครับพี่น้องครับขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้ถุงพลาสติกเบอร์ถุงหิ้วนะครับเบอร์6คูณ11นะครับ ใส่ขุยมะพร้าวที่เราทําการแช่น้ำมาแล้วเนี่ยครับปั้นให้บัดบัดนะครับแล้วก็มาช่วงที่เราจะหุ้มเนี่ยเราให้ส่วนที่เป็นขุยมะพร้าวเนี่ยชิดอยู่กับส่วนที่จะออกรากของกิ่งตอนของเรานะครับเสร็จแล้วก็ใช้หูของถุงหิ้วหูหิ้วมัวนะ่ะมัดกิ่งที่เราตอนไว้เพื่อจะให้ง่ายต่อการใช้เชือกอีกทีนึงนะครับขั้นตอนนี้บางคนเขาก็จะใช้ถุงพลาสติกถุงร้อนนะครับ ขนาดแล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ว่าผมว่ามันยุ่งยากใช้ถุงหิวนี่เลยนะครับง่ายดีได้ขุมยมะพร้าวเยอะด้วยได้ตุ่มใหญ่ด้วยนะครับได้รากเยอะด้วยนะครับกับขั้นตอนต่อไปก็จัดให้เช็คอีกทีนึงนะครับว่าขุมยมะพร้าวเนี่ยม,มันมันมันแนบกับส่วนล่างของกิ่งตอนเราไหมนะครับ พอจัดได้ที่แล้วเนี่ยเราก็ใช้เชือกมัดนะครับมัดให้แน่นนะครับพอหลังจากที่เราตอนเสร็จแล้วเนี่ยนับไปอีกประมาณไม่เกิน20วันครับไผ่เนี่ย จะออกล่างให้เราได้ตัดแล้วนะครับเร็วนะครับไผ่นี่เร็ว